จ้ะ หมองเก่าที่เคยเอา แก่ๆแล้วเนาะ มามาพอกันจักสาด แก่เขาสำใดสำหนึ่งถ้ารูปมึงเพิ่นเป็นลื่นๆนี่สิก็แสดงว่าเพิ่นก็ ยังพอกินได้อยู่จ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นแห้งๆ ก็สาไปเลยสิ แก่เกินแกงแล้วจ้ะ ลูกมึงเพิ่นยังเป็นลื่นๆมันๆอยู่เกะ กินได้จ้ะพี่น้อง ที่สังเกตเห็ดเนาะจ้ะ น้อยๆก็ยังมี พี่น้องเอ้ย ไปแกงเส้นเอาใหม่ โอ้ยนี่แก่โพดละพี่น้องเอ้ย มันสุ่มหูแล้ว เราไม่ได้มานานแล้วนะคะ เหลือไว้เฮา มึงเป็นโสมหนา ยังดีอยู่พี่น้องกูนะโอ้ยแก่เบิดแก่เบิด เอาเฉลี่ยแก่ชรา นี่อะไรพี่น้อง เป็นผู้ผู้อยู่นี่ โงน โงนเห็ดเผาะด้วยจ้ะนี่ แก่ขึ้นมา แตกแตนเล็ดพี่น้องเอ้ย พี่ โงน เอา ใจน้อย โอ้เฉยๆก็ สูนซื่อๆเพิ่นก็ล่ม ตากระได พี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดเผาะฝ่ายด้วยจ้ะ แก่เฒ่าเฉลี่ยแก่ชราก็มีพุ่นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้มามึง เฮ็ดเทือ ว่าล่ะ เป็นเดือนแล้วไม่พอกันเนาะจ้ะพี่น้อง พาดพี่โงนหนึ่งบ่ โงนคักพี่น้อง โงนเห็ดเผาะ แน่ โอ้ย สุดยอดโอ้ ความสิแก่พี่น้อง ลูกมันลื่นๆเพิ่นก็ยังพอกินได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้า จุ่มเดียวได้จ้ะนี่ งนเดียว กำไม่ไหวจ้ะ มันเริ่มเน่าเห็นบ่ มาไม่ทันก็คือเน่าหรือไม่ก็แก่ไปเลยจ้ะพี่น้อง งนเดียว เต็มฝ่ามือ อรหันต์ โอ้ย จะเสียดายเนาะ เฮ็ดจังใดล่ะมันบ่มีโอกาสได้มาเนาะค่ะพี่ ดิ ดิ อ้อยเพิ่น แตกกุสู่กระซาอยู่พี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ยังบ่แก่ได้จ้ะพี่น้องบางทีค่ะ เนื้อข้างในเพิ่นน่ะ ยังขาวๆอยู่เลย อันกินได้ก็เอาอันกินบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่วาสนาเฮา ไปซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้น แกะออกมา เป็นโพนเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไม่ไหวเลย โอ้ยนี่น้องเก่าที่เคยเอาพี่น้องหน้าเจ้าของ มาไม่ทันอีกแล้วครับท่าน ในที่สุดหล่อนก็แก่นี้จากฉันแต่ก็ยังอ่อนพอกินได้อยู่ได้จ้ะนี่ น้องที่เก็บอยู่ให้หน้าบางหัน อยู่ให้แท่นแท่หน้าบ่แม่นของเจ้าของเลยจ้ะ นี่จังแม่นหน้าเจ้าของ ขึ้นมาเก็บตรงที่เดิมเลยจ้ะ จนเป็นโพนจุโกจิเกเนาะ หมดขาดิฉันเลย รอเลย เอานี่ป้าดิฉันอีกแล้ว ได้สำใดก็เอาสำนั่นละเนาะ ดินก็แห้งไปแห้งสิละพี่น้อง สิให้เพิ่นขึ้นได้จังใดเนาะ โอ้ยแดดแดดแดด ลบแดดกันพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวยุบจ้ะพี่น้อง จะเป็นโพ่นขึ้นกับโบแมนเอ้ย เห็นหอยแตกจ้ะพี่น้องจ้า อันใดแม่นเฮ็ดบ่แมนเด้อค่ะ สั้นกระเดาแมนบน โพดจุโกแมนคักพี่น้องเอ้ย หมดขั้วมาเจาะ อันนี้ก็แมน ก็ยังเห็นเป็นผู้ ผู้วูพี่วีอยู่พี่น้อง พอเห็ดเผาะ เห็ดยางมวนอีกแล้วครับท่าน โอ้อยู่ในขวยใส่เดือนขวยหยังเขาเป็นนู่นขึ้นเขาก็ว่ามันขวยใส่เดือนเนาะจ้ะ จกลงไปแม่นดอกเห็ด <laughs> พี่น้องเอ้ย เหลือไว้ให้เราโอ้ยมาเร็วกว่านี้ มันบ่ป่วย โอ้ยหายแล้วก็มาติด งานขาวดำพี่น้องเอ้ย บ่ไปก็บ่ได้ อันว่ามันป่วยอัน ลมม้อนนอนเสืออยู่ติดเตียงก็สิบ่ไปดอกจ้ะอันนี้เขาก็ยังพอไปได้อยู่เนาะ ไปซอยเพิ่น เพราะว่า เป็นท่านประธานอสม เราก็ต้องไปซอย ตามหน้าที่เฮาละจ้ะอสมนำกันบ่ซอยกันก็จักสิว่าจังไหนละเนาะ ต้องออกไปช่วยกัน ที่เพิ่นที่โตแล้วเนาะ ที่โตหมู่ก็มาซอย ที่เพิ่นเฮาก็ไปซอยเพิ่นโอ้ย อ่ะ กล่องไปทางใดอีกล่ะ โอ้ย มันอยู่เด้อ จกไปจกมาพ่อ นำพ่อนี่อยู่เด้อจ้ะคุณ เป็นโพ่นเป็นโพ่นอยู่พี่น้อง เอามีดเคลียร์บ่รู้เรื่องจะต้องสัมผัสด้วยมือ ต้องสัมผัสด้วยมือตัวเองนะคะนี่ นี่นี่ แตกกุยยุย นี่หน่อยๆเด้อจ้ะ ต้องสัมผัสด้วยมือตัวเองจ้ะพี่น้องที่สิฮู้ว่าเป็นดอกเห็ด เพราะฉะนั้นเก็บเห็ดมือบ่เปื้อนบ่ได้เห็ดดอกจ้ะ สิไปย่าง เสิร์ชอยู่เว้ยบ่ได้กินดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย ต้องกวดต้องเคลียร์ <laughs> โดยเฉพาะเห็ดเผาะนี่เนาะจ้ะ ถ้าเป็นเห็ดอันอื่นยังเห็นดอกโพบูบูพี่พี่อยู่เด้อจ้ะ แต่อันนี้เห็ดเผาะบางเทื่อเพิ่น ฝนตก แล้วก็ดินแห้งทับถมกันไปทับถมกันมาเพิ่นก็บ่เห็นแตกห้อยแตกเด้อจ้ะเพราะว่าหาเพิ่นดอกหน่อยเนาะ เพิ่นก็จะบ่เห็นห้อยแตก เราก็จะไม่รู้ว่าเห็ดเผาะอันนี้ ห้อยแตกแบบนี้ บางทีมันดินแห้งคือ อัน ขนาดดอกบัวใหญ่ พี่น้องเอ้ย แตกขึ้นมาว่าดอกน้อยๆบานนี้ โอ้ย เสียดายแท้เด้ นี่ กล้องเห็นชัดบ่ชัดดอกพี่น้อง ข่อยก็ยังเห็นบ่ชัด พี่น้องเห็นชัดก็นับว่ามันบุญหลายแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ย เก็บเห็ดก็มีแห้งใจเนี่ยจ้ะพี่น้องโอ้ย มันออกมาแล้ว เสียเถียวมันก็บ่มีแห้งใจด้วยเนาะ อันนี้ออกมาพ่อเห็ดก็ยังไข่อยู่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ได้คลุกได้เคลียร์ ตามภาษาคนมักหาละจ้ะ เคลียร์ออกมา ดอกเถาเพิ่นก็มี ดอกเถาเพิ่นก็มี ป๊าดอันนี้นึกว่าโพ่นควายหมด ควายอันใส่เดือน เมียนด้วยจ้ะ ควายเห็ดด้วยจ้ะ ป๊าดที่โถ โอ้ย ตำนี่ก็พ่อแกงเลยเด้อจ้ะนี่มึงที่ละ หลายอยู่เด้อ พอแกงแล้วนะคะ